สวัสดีครับอยู่ที่เจริญธรรมเซอร์วิสอำเภอนาแกนะครับจังหวัดนครพนมนะครับโทรศัพท์0872550941ครับเรามาชมกัน ร้อยเชือกนะครับ ของสตาร์พันนะครับ ถ้าท่านใดยังร้อยเป็นหรือว่าลืมนะครับเปิดเข้ามาดูได้นะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ เงื่อนเชือกนะครับเราจะออกมาจากตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นปลายเชือกนะครับ แล้วมันจะ มีช่องนะครับ ช่องสอดไปนะครับเป็นของใครของมันนะครับแต่ละม้วนนะครับ ไปตามช่องปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรงที่หนีบเชือกนะครับ แล้วก็ ลงมานะครับจะมีรูนะครับรูใครรูมันนะครับ ครับจะมีรูสองรูนะครับก้อนซ้ายก้อนขวาก้อน A ก้อน B นะครับก็พูดง่ายกว่า แล้วคราวนี้ก็ ลงมา รวมกันนะครับ ที่อยู่ที่แขนนะครับรวมกันแล้วก็จะแยกออกซ้ายขวาครับ ซ้ายขวาแล้วจะ คราวนี้ก็ สอด ตรงรูนะครับด้านล่าง เข้าปลายกระสวย มาที่นี้แล้วมันนี่ ปลายกระสวยแล้วก็ผูกเงื่อนตายไปเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องจะขึ้นมาฝากเองนะครับเผื่อผูกเงื่อนตายเลย ครับสองข้างพูดเหมือนกันนะครับเป็นข้างใครข้างมันนะครับ ถ้าร้อยเชือกผิดนะครับ จะเกิดความเสียหายต่อเครื่องนะครับ อาจจะทำให้กระสวยของเราหักได้นะครับเพราะว่าเชือกจะดึงกระสวยหนีออกไปจากช่องแล้วจะไปชนกับ จุดอื่นนะครับจะทำให้กระสวยหักได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับดึงเชือกขึ้นให้ตึงนะครับดึงเชือกคืนก่อนนะครับก่อนที่จะทำงานคราวนี้เราก็ทำงานได้เลยนะครับถ้า ก้อนแรกๆมันจะเสียก่อนนะครับแล้วก้อนต่อไปจึงจะแน่นนะครับก้อนแรกมันจะหลวมนะครับขอบคุณมากครับ